Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยาแรงดันสูงขนาด 16 ลิตร ตัวช่วยที่ทำให้การพ่นน้ำยาเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพ ด้วยแรงดันสูงสุดถึง 10 บาร์ ช่วยทำให้การพ่นน้ำยาสม่ำเสมอ ครอบคลุมทั่วถึง เหมาะสำหรับงานทำความสะอาด งานเกษตร และงานเคลือบพื้นผิวต่างๆ ให้ใช้งานง่ายขึ้น แค่เติมน้ำยา ปั๊มแรงดัน แล้วพ่นได้ทันทีพร้อมหัวฉีดปรับระดับได้ ให้คุณควบคุมทิศทางการพ่นได้อย่างแม่นยำ Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา 10 บาร์ 16 ลิตร ตัวจริงเรื่องพ่นน้ำยา
Rabbit Shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา 10 บาท 16 ลิตรจำนวน 1 ชุด ประกอบด้วยถังใส่น้ำยา 16 ลิตร พร้อมอุปกรณ์และหัวพ่น 3 หัว มูลค่าชุดละ 1,990 บาท ถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้ แถมฟรีทันที ชุดไขควงอเนกประสงค์ 32 in 1 อีก 1 ชุดมูลค่า 390 บาท และไฟฉายพกพา two way อีก 1 ชิ้นมูลค่า 590 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้นนะคะ 2,970 บาท รวมทั้งสิ้น 6 รายการ แต่คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit Shopping หรือสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ จริงๆเลย แหม พอมันคล่องตัวอะไรอะไรมันก็ดี
ถูกแล้วทุกอย่างมันก็งานง่ายขึ้นด้วยแต่ว่าอุ้ยแม่มาแม่มา
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับชัยและเอลินนะครับใน Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโม
24 ชั่วโม
งแน่นอนแม่วันนี้แฟชั่นเกษตรต้องเข้าแล้วนะเอาว่าอยู่บ้านนะทำการเกษตรกันทำนาทำไร่ทำสวนเจอแบบนี้ใช่ไหมไอ้ถังที่บอกว่าเป็นถังสเปรย์พ่นน้ำยาพ่นน้ำเปล่าและอื่นๆแบบนี้เยอะเลยหนักไหมแม่อยู่บ้านแบกไปอ่ะหนักปะ
ง โอ้ โอ้ เคยเจอใหญ่ๆเทอะทะนะ
เคยเจอใหญ่ๆเอาจริงพี่ชายลงไปทำรายการเกษตรมาก็เยอะเจอ 20 ลิตรเจอหนักกว่านั้นแล้วบางทีใช้ถังธรรมดาไม่มีฝาปิดด้วยนะแล้วเกิดอะไรขึ้นแม่ก็แบกกันไปเดินไปกระชอกไปเดินไปกระชอกไปจากเต็มถังสุดท้ายคือเหลือไม่ถึงครึ่งถังแล้วพื้นที่
โอ้ ค่ะ โอ้ ค่ะ อุ้ย เคยเห็นแบบห้อยหลังที่แบบไม่มีฝาปิดเปียกทั้งตัวเลยนะ
เปียกทั้งตัวเลยแล้วไปถึงบางทีนะมีถังแบบนี้มีหัวสเปรย์อยู่แล้วแต่มันเกิดอะไรขึ้นแรงดันไม่พอแม่ไปดูตามท้องตลาดมาเขาดันอยู่3
ค่ะ อ๋อ
บาร์
อืม
เนี่ยแต่พอ10 บาร์ปุ๊บนะทุกอย่างมันดีขึ้นสบายใจขึ้นมันเลยทำให้เกษตรกรเนี่ยสบายใจที่จะมีชุดแบบนี้แบบเราไง
เดี๋ยว 10 บาร์เลยเหรอ
จิบ10 บาร์เลย
อุ้ยถ้า10 บาร์งี้เอามาใช้ที่บ้านเองด้วย
ได้ด้วย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าต้นไม้ที่บ้านสูงเหลือเกินไม่ได้ไปทำการเกษตรหรอกแต่ที่บ้านเนี่ยต้นไม้เยอะนะคะแล้วสูงบางทีเอาสายยางฉีดอะ
จ้ะ ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงมือหงิกเลยนะบีบจนมือหงิกเลยนะฉีดก็ไม่ถึงนะหรือบางทีเนี่ยนะคะด้านหน้าบ้านกับหลังบ้านเนี่ยสายยางมันลากไม่ถึงมันลำบากมันใช้งานยากจะแบกถังไปนี่ก็ลำบาก
<laughs> วันนี้แม่เปลี่ยนเลยวันนี้มาในขณะที่กระทัดรัดขึ้นกับ Proger ดีๆแบบนี้แม่แบกใส่หลังแบบนี้เดินไปกระทัดรัดเบาๆไม่หนักแล้วใช้งานได้ทุกอย่างอยากให้พี่ตากล้องตามลงมาดูตรงนี้นี่คือทั้งหมดที่แม่จะได้ไปกับชุดของ
ค่ะ อืม
Proger ซึ่งอาจจะเคยคุ้นตาแต่มาใช้งานง่ายขึ้นเพราะความจุของเขาอยู่ที่16
ค่ะ
ลิตรแม่
โอ้
20 ลิตรที่แม่เคยใช้บางทีมันหนักไปหรือบางทีแม่ก็ใส่ไม่ถึง20
ค่ะ
ลิตรแต่ Proger ชุดนี้แม่ใส่16 ลิตรซึ่งมันคือปริมาณที่แม่ใส่อยู่แล้วกับถัง20ไงเพราะแม่ใส่
โอ้กำลังพอดีเลย
20 ไม่เต็มถูกไหม
ค่ะ
แล้วพอด้วยความที่เขาเป็นพลาสติกแบบดีนะครับดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ตัวถังเนี่ยใช้ง่ายขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลยที่สำคัญคืออย่างที่บอกคือขึ้นรูปชิ้นเดียวใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันก็ทนมากยิ่งขึ้นกับแรงก้ระแทกเรื่องของการที่มันจะรั่วการที่มันจะซึมยังไม่พอแม่ของดีเป็นเครื่องฉีดหัวสเปรย์ดังนั้นหัวสเปรย์เขาเนี่ยมีแบบ1หัวแบบนี้มีแบบ2หัวแล้วก็รวมไปถึงมีแบบหัวฝักบัวด้วย
อืม ค่ะ โอ ค่ะ อ๋อมีแบบ3หัวเลยทั้งหมด
ถูกต้องดังนั้นแม่เลือกเปลี่ยนเลือกใช้ได้ตามสบาย
ที่สำคัญชอบสายสะพายเขาด้วยพี่ชัย
จ้ะ
สายสะพายเขาหนาใหญ่แบบนี้นะคะเวลาใส่ของหนักๆเนี่ยคือเขาไม่เจ็บไหล่เลยนะตรงนี้นะนี่อย่างที่ลินใส่อยู่นี่เห็นไหม
แล้วมัน
หนาประมาณขนาดนี้เลย
ไม่ม้วนเกลียวด้วยนะ
ถูกต้องไม่ม้วนเกลียวใส่แบบนี้สบายบางคนบอกโอ๊ยเจอแบบเส้นสปาเกตตี้อะใส่แล้วโอ้โหรัดติ้วเจ็บไม่ไหวแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะคุณแม่เอ้ยสะดวกเลยอะ
เจ็บจักแร้เลย นี่เลยเพราะฉะนั้นแม่สบายใจได้เลยว่าจะใช้ในเรื่องการเกษตรจะใช้ในเรื่องครัวเรือนแม่จัดไปถังเดียวเอาอยู่แล้วถังนี้แม่ต้องรีบโทรเพราะว่านี่คือความคุ้มแล้วของแถมในเซ็ตตอนนี้รายการสดเนี่ยแม่หลายคนอยากได้งานช่างอยากมีแม่อย่ารอช้า
ค่ะ มีชุดไขควงมาชุดไขควงก็มีนี่เป็นไฟฉายทูเวก็มาถ้าซื้อทันนะได้เครื่องได้หัว3หัวได้ไขควงได้ไฟฉายทั้งหมดนี้ราคาเต็ม
ทูเว
2,000 กว่าบาทวันนี้จ่ายเพียง
999 บาทแม่แล้วจัดส่งฟรีทุกออเดอร์อย่ารอช้าโทรด่วนตอนนี้ตั้งแต่ต้นรายการเลยแม่จ๋า
แรงกว่าใครจริงๆค่ะ เอาใจชาวไร่ชาวสวนเลยนะ กับชุดนี้เลยค่ะ Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา 10 บาร์คือไปได้ไกลมากนะ และจุเนี่ยถึง 16 ลิตรเลยค่ะ
เรียกได้ว่าชุดนี้นี่เอาใจถูกใจชาวไร่ชาวนาชาวสวนกันเลยทีเดียวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสะดวกสบายในการใช้งานแล้วเคลื่อนที่ก็ง่ายสะดวกกระทัดรัดใช้งานได้ทุกที่และทุกเวลาด้วยแหละ
และที่ชอบมากกว่านั้นคือเขาใช้งานได้หลายรูปแบบมากเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเขาสามารถมีหัวเปลี่ยนได้ถึง 3 หัว จะหัวฟู่หัวกระจายมีหมดเลย
และอุปกรณ์ที่มีมาให้ในชุดก็ครบครันด้วยนะครับวันนี้จัดไปเลยนะกับ Proger นะชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา 10 บาร์ 16 ลิตรใน 1 ชุดเนี่ยเขาประกอบไปด้วยถังใส่น้ำยาขนาด 16 ลิตรนะมาพร้อมกับอุปกรณ์แบบครบครันแล้วก็หัวพ่นแบบ 3 หัวถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้นะแถมฟรีทันทีเป็นชุดไขควงอเนกประสงค์แบบ 32 in 1 แล้วก็ยังมีไฟฉายพกพาแบบ 2 way 1 ชิ้นด้วยรวมทั้งหมดในวันนี้ได้ไปถึง 6 รายการด้วยกันนะและทั้งหมดนี้จ่ายไม่แพงเลยจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นและจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศด้วย อ้าวแม่โทรทันไหมเพราะว่าชุดนี้มันจำเป็นต้องมีที่บ้านโดยเฉพาะบ้านใครที่ทำการเกษตรนะแม่จ๋าดังนั้นเนี่ยเวลาแม่อยากทำการเกษตรเนาะแม่ผสมจุลินทรีย์แม่ผสมอาหารพืชพร้อมกับน้ำลงไปในถังได้เลย16
ค่ะ ค่ะ
ลิตรแม่กำลังดีไม่หนักนะครับแล้วก็กระทัดรัดพกพาไปไกลๆได้
สีสันสวยด้วยนี่ชอบมากเลยใส่แล้วดูแบบเออดีนะ
ถูกนะฮะ
แล้วก็สบายไหล่ด้วยแต่ที่ลินชอบมากกว่านั้นคือหัวของเขาเปลี่ยนได้3หัว
ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยแม่ผสมอะไรลงไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดหัวฉีดไม่ดีมันก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพในการทำงานจริงไหมมาดูหัวฉีดเขาหน่อยดีกว่าแม่จ๋าคือความยาวกำลังดีกระทัดรัดใช้งานก็ง่ายด้วยที่สำคัญคือหัวเขาเนี่ยตอนนี้ที่เห็นอยู่ในมือชายตอนนี้นะคือหัวแบบหัวเดี่ยวแม่เขาเป็นหัวพ่นแบบที่แม่เคยรู้จักเขาพ่นออกหัวเดียวรูเดียวแบบนี้เนาะแต่เขาพ่นไกลรัศมีเนี่ยไกลสำหรับหนึ่งหัวดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดแม่ต้องการรัศมีที่มันเพิ่มกว้างมากขึ้นบางทีในพื้นที่เนี่ยมันมีความใหญ่โตมากขึ้นใช่ไหมแม่หมุนออกเลยเพราะว่าเขาไม่ได้จัดให้แม่เพียงแค่หัวเดียวนะแม่
อ๋อ อ๋อพ่นกระจายเลย นี่ ค่ะ
เขาจัดให้กับ3หัวแต่ว่า1หัวแรกเนี่ยที่เป็นหัวเดียวเนี่ยย้ายออกไปก่อน
แต่ถอดง่ายนะ
ถอดง่ายตัวเกลียวแล้วแม่เขามีหัวคู่เห็นไหมหัวเหมือนกันเมื่อกี้เลยแต่ว่าเป็นหัวคู่เพิ่มประสิทธิภาพลงไปให้
ค่ะ ก็คือจะฟุ้งกว่ากว้างกว่าวงจะใหญ่กว่า
ถูกครับ
ถ้ามีแบบพื้นที่ใหญ่ๆหรือต้นไม้ใหญ่ๆอยากจะให้พุ่งแรงพุ่งวงกว้างตัวนี้เลย
นี่ เห็นไหมแม่จะได้2หัวแล้วนะ2หัวปุ๊บหัวนี้ก็กว้างแล้วหัวนี้ก็กว้างซ้อนเข้าไปอีกจึงได้ปริมาณน้ำได้ปริมาณของจุลินทรีย์ที่จะฉีดได้ดีแล้วก็พื้นที่กว้างแค่ไหนแม่เขาก็เอาอยู่แต่ถ้าเกิดแม่ต้องการลักษณะของหัวฝักบัวมีให้
อ๋อ นี
แม่ขอทำไมจะไม่ให้จริงไหม
ให้เลยค่ะสีสันสดใสแบบนี้นะ
แม่ก็ถอดออกแบบนี้ 2หัวเปลี่ยนนะ
ถอดง่ายเปลี่ยนค่ะ
นี่คือมีให้อีกหนึ่งหัวอยู่ในเซตด้วยแม่สวมง่ายแค่นี้เองเห็นไหมอันนี้จะเป็นลักษณะของฝักบัวแม่ก็จะได้ความเขาเรียกว่าความหนักของน้ำที่มันเพิ่มเติมได้มากขึ้นต้นไม้สูงที่ยอดแม่เคยฉีดไปไม่ถึงเพราะสายยางเนี่ยแรงดันไม่พอแม่เปลี่ยนเป็น Proger ชุดนี้เลยยอดสูงจัดไป10 บาทจ้า
โอ้โห แต่นึกถึงฝุ่นช่วงนี้นะช่วงนี้ฝุ่นเยอะเอาไปฟุ้งกระจายได้ไหมอยากจับให้ฝุ่นลงมา
ได้ ถูก
หรือว่าใครนะมีของนอกบ้านนะของลงของเล่นเด็กอยากจะแบบฉีดพ่นฝุ่น
ได้
พื้นบ้านอย่างนี้มุ้งลงมุ้งลวดอย่างนี้ได้
ได้เลย
ทำให้มันแบบสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ
เอางี้นะบางคนนะหลังคาบ้านนะมันร้อนใช่ไหมช่วงหน้าร้อนมันจะร้อนใช่ป่ะเราก็ฉีดน้ำเลี้ยงหลังคาไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ยได้หมดเลยวันนี้ชุด
ใช่
Proger ชุดนี้แม่ควรต้องมีติดบ้านนะแล้วโดยเฉพาะคุณผู้หญิงก็ใช้งานง่ายไม่หนักเกินไปพกพากระทัดรัดสะดวกด้วย
ค่ะ ไม่น่า Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา 10 บาท 16 ลิตรจำนวน 1 ชุดประกอบด้วยถังใส่น้ำยา 16 ลิตรพร้อมอุปกรณ์และหัวพ่น 3 หัวมูลค่าชุดละ 1,990 บาทถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้แถมฟรีทันทีชุดไขควงอเนกประสงค์ 32 in 1 อีก 1 ชุดมูลค่า 390 บาทและไฟฉายพกพา two way อีก 1 ชิ้นมูลค่า 590 บาทรวมมูลค่าทั้งสิ้นนะคะ 2,970 บาทรวมทั้งสิ้น 6 รายการแต่คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศเพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit shopping หรือสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอได้เลยติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยาแรงดันสูงขนาด 16 ลิตร ตัวช่วยที่ทำให้การพ่นน้ำยาเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพ ด้วยแรงดันสูงสุดถึง 10 บาร์ช่วยทำให้การพ่นน้ำยาสม่ำเสมอ ครอบคลุมทั่วถึง เหมาะสำหรับงานทำความสะอาด งานเกษตร และงานเคลือบพื้นผิวต่างๆ ให้ใช้งานง่ายขึ้น แค่เติมน้ำยา ปั๊มแรงดัน แล้วพ่นได้ทันทีพร้อมหัวฉีดปรับระดับได้ ให้คุณควบคุมทิศทางการพ่นได้อย่างแม่นยำ Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา 10 บาร์ 16 ลิตร ตัวจริงเรื่องพ่นน้ำยา อ้าวแม่จ๋าวันนี้ Proger มาแล้วนะนี่คือถังสเปรย์ที่ใช้ฉีดพ่นน้ำยา
จ๋า
ดังนั้นแม่อยากมีแล้ว เดี๋ยวทำให้ดูว่าจะฉีดเพื่อใช้ทำการเกษตรหรือแม้แต่ฉีดต้นไม้ที่บ้าน
นี่ไงยกต้นไม้มาที่สตูเลย
ใช่ไหมมันจะง่ายอะไรสักแค่ไหนแม่อย่างที่บอกนะ
มาดูกันค่ะ
ถังเขาเนี่ยบรรจุทั้งหมด 16 ลิตรจริงไหม ดังนั้น
ค่ะ
16 ลิตรแม่บางทีอาจจะพ่นน้ำอย่างเดียว หรือเป็นน้ำที่ผสมจุลินทรีย์ หรือผสม อาหารพืชดังนั้นแม่เปิดฝาก่อนเลยเปิดฝาแบบนี้
ค่ะ เปิดฝาก่อนเลย
นี่อุ้ยฝาเขาแน่นมากแม่ไม่ต้องห่วงนะว่าจะมีการรั่วการซึมพลาสติกก็เป็นอย่างดีขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวแล้วรวมไปถึงในนี้แม่โอ้อยากให้ดูอันนี้ก่อนเขามีถังที่เป็นตัวฟิลเตอร์แบบนี้เพราะอะไรบาง่ทีแม่ไปเอาน้ำมาจากแม่น้ำลำคลอง
อุ้ย ใช อ๋อมีเศษใบไม
มีเศษใบไม้แล้วก็สิ่งต่างๆที่ไม่อยากจะให้มาเปลืองเขาเรียกว่ามาอุดตันพวกหัวสเปรย์แบบนี้แม่เราก็มีตัวกรองแบบนี้ให้แม่ปล่อยไว้อยู่ในนี้เลยนะแล้วแม่เติมน้ำเข้าไปเติมน้ำไปเสร็จปุ๊บแม่เอาพวกจุลินทรีย์หรืออาหารพืชเนี่ยเทลงไปเลย
้ เศษหินเศษดิน ค่ะ อ๋อ
ตามอัตราส่วนตามอัตราส่วนเลยแม่จ๋าลงไปแบบนี้พอแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วอาศัยแบบนี้เรียบร้อยอ่ะฝาปิดแค่นี้ใช่ไหม
แบบนี้เลยนะ
ปิดฝาง่ายดีนะใช้งานสะดวกมาก
เห็นไหมผู้หญิงก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้พอแม่ปิดปุ๊บแน่นเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บแม่ต่ออุปกรณ์ทุกอย่างหัวมี3แบบเดียวจะเริ่มหัวที่1หัวนี้เป็นหัวแบบฝักบัว
ค่ะ ฝักบัวขึ้นหลังเลยไหม
ขออนุญาตแบบนี้เลยสะพายนะสายเป็นไนลอนชอบมาก
ใส่สบายมากอ่ะ
ใช่
จะบอกว่าตรงนี้นะคะก็คือเป็นตัวปั๊มเนาะนะคะแล้วก็ปั๊มอ่ะพี่ชายเอาไปปั๊ม่นี่ได้เลยแล้วฝั่งนี้ขออนุญาตมาด้านนี้
อ่ะ จ้า นี อ่ะฮะ
เรียบร้อย
พร้อมแม่พร้อมไปลุยกันในสวนยัง
พร้ อมใช้งาน
ถูกดังนั้นแม่
และขั้นตอนการใช้งานต้องทำยังไงบ้างคะ
แม่ก็เลยอย่างนี้คันโยกเลย
นี่ดึงคันโยก
เพิ่มความดันของน้ำซึ่งมันสูงสุดได้ถึง10
เพิ่มแรงดัน
บาร์เลยนะแม่
โอ
ไกลไกลกว่าที่แม่เคยปั๊มหรือว่าสูงกว่าที่แม่เคยพ่นด้วยหัวฝักบัวมันจะเพิ่มเรื่องของปริมาณน้ำได้มากขึ้นกว่าหัวพ่นปกติดังนั้นเนี่ยขออนุญาตฉี่เลยปั๊มไปที่เรียบร้อยปุ๊บ
้ บัว ค่ะ โอ้ต้นนี้มันงอกงามมาก
ลงแบบนี้นะ นี่แบบนี้เลยแม่โอ้ยเนี่ยเห็นไหมตรงโคนก็ได้เห็นไหม
ว้าว ค่ะ
ไล่ขึ้นไปแบบนี้ตรงยอดก็ได
อุ้ยเขา
้
พุ่งแรงดีนะ
เห็นไหมแม่เห็นไหมสบายแล้วปริมาณน้ำพอเป็นหัวฝักบัวมันก็จะมากกว่าปกติแม่ถ้าแรงดันเขาหมดแม่ก็ปั๊มแบบนี้จ้ะเห็นไหมแม่ก็ปั๊มแบบนี้เห็นไหมโอ้ยสบายเลยแม่ลองดูขออนุญาตแบบนี้เลย
ค่ะ นะ โอ้
เห็นไหมแม่แรงจริงแรงจริงแม่แรงจริงไม่ได้โกหกแรงจริงไม่ได้ล้อเล่น
โอ้ ค่ะ
อ่ะมาเปลี่ยนกันจากหัวฝักบัวเป็นหัวฟุ้งเดี่ยวดีไหม
นี่หัวฟุ้งเดียวอยู่นี่หน้าตาแบบนี้เลย
นี่แม่ก็หมุนเกลียวแบบนี้ง่ายๆเลยแล้วก็เอาหัวฟุ้งเดี่ยวแบบนี้แม่เข้ามาสวมใส่แทนเกลียวเดียวกันเลยนะใช้งานง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยแม่แล้วแม่ก็ค่อยๆค่อยๆไปจะเป็นวงแคบวงกว้างตรง้ไหนก็แล้วแต่จะเพิ่มอาหารพืชจะเป็นจุลินทรีย์นู่นนั่นนี่เยอะแยะทำได้หมดเลยหรือจะฉีดมุ้งลวดจะฉีดไล่ฝุ่นจะฉีดขึ้นบนหลังคาบ้านเห็นไหมรัศมีเขาก็คุ้นๆเคยๆกันดีดังนั้นแม่อยากจะให้มีแบบนี้ใช้แล้ว16
อ่ะลองดูความฟุ้งของเขา โอ โอ้หลังคาบ้านอากาศร้อน
ลิตรแม่พกพาไปง่ายในทุกๆที่เห็นไหม
นี่ขอใหญ่กว่านี้ได้ไหมพี่ชัยขอแบบสองหัวได้ไหม
ถ้าอยากเล่นใหญ่ ถ้าอยากเล่นใหญ่กว่านี้แม่เรามีหัวแบบเป็นหัว double ให้นะเป็นหัวแบบนี้แต่เพิ่มเป็น double ให้
นี่อยู่ในมือน้องแล้ว
แม่ดู วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากแม่ก็หมุนออกมาแบบนี้จากหัวฟุ้งเดียวเป็นหัวฟุ้งคู่ double กันไปแบบนี้แม่มีสองหัวแบบนี้นะจึงทำให้เราสบายเหมือนเดิมแปลว่ารัศมีก็จะกว้างขึ้นเราก็จะดูแลต้นไม้นะครับหรือว่าสวน
ค่ะ คู่แบบนี้ ต้นที่มันพุ่มใหญ่ขึ้นต้นใหญ่ขึ้น
หญ้าได้ง่ายขึ้นแบบนี้เลยแม่ใช้งานง่ายแม่จะต้นเล็กต้นใหญ่ต้นกว้างต้องเห็นไหมว่าเขามีสองหัวแบบนี้มันทำให้เราแรงขึ้นกว้างขึ้น
ประหยัดแรง โอ้ สะดวกกับพี่ชัย และทำงานเสร็จไวขึ้นด้วยนะ
สะดวก ใช่เพราะงั้นเนี่ยแม่จะแทรกลงไปอยู่ตรงบริเวณต้นบริเวณตอหรือบริเวณโคนหรือรอบๆกระถางแบบนี้แม่จัดไปเลยสองหัวยังไงดีกว่าหัวเดียว
ถูกต้องอ่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องเลือกนะเพราะว่าวันนี้เราได้ไปถึง3หัวเล
นะ นี่แบบนี้เลยแม่อยู่ติดบ้านแบบนี้ทำความสะอาดบ้านก็ง่ายด้วยนะบอกให้นะ
ย แรงกว่าใครจริงๆค่ะเอาใจชาวไร่ชาวสวนเลยนะกับชุดนี้เลยค่ะ Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา10 บาร์คือไปได้ไกลมากนะและจุเนี่ยถึง16 ลิตรเลยค่ะ
เรียกได้ว่าชุดนี้นี่เอาใจถูกใจชาวไร่ชาวนาชาวสวนกันเลยทีเดียวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสะดวกสบายในการใช้งานแล้วเคลื่อนที่ก็ง่ายสะดวกกระทัดรัดใช้งานได้ทุกที่และทุกเวลาด้วยแหละ
และที่ชอบมากกว่านั้นคือเขาใช้งานได้หลายรูปแบบมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขาสามารถมีหัวเปลี่ยนได้ถึง3หัวแต่หัวฟูหัวกระจายมีหมดเลย
และอุปกรณ์ที่มีมาให้ในชุดก็ครบครันด้วยนะครับวันนี้จัดไปเลยนะกับ Proger นะชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา10 บาร์16 ลิตรใน1ชุดเนี่ยเขาประกอบไปด้วยถังใส่น้ำยาขนาด16 ลิตรนะมาพร้อมกับอุปกรณ์แบบครบครันแล้วก็หัวพ่นแบบ3หัวถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้นะแถมฟรีทันทีเป็นชุดไขควงอเนกประสงค์แบบ32 in 1 แล้วก็ยังมีไฟฉายพกพาแบบ 2 way 1 ชิ้นด้วยรวมทั้งหมดในวันนี้ได้ไปถึง6รายการด้วยกันนะและทั้งหมดนี้จ่ายไม่แพงเลยจ่ายเพียงแค่999 บาทเท่านั้นและจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศด้วยอันแน่ในเวลาต่อมานะครับจะมาดูว่าความแรงในระยะแบบนี้ Proger 10 บาร์เอาอยู่หรือไม
เอาอ่ยู่สิแหมตอนนี้เนี่ยอลินอยู่ในระยะนะคะประมาณสัก2
นะ
เมตรนะระยะห่างนะคะเดี๋ยวตอนนี้เลยเราจะทำการทดลองระยะไกลของแรงดันน้ำนะดูนะขวดตรงนั้นเดี๋ยวลินยิง
นี่ จัดไปเลย
โอ้
เอ้ย
เห็นทันไหมอ่ะ
ทันไหมอ่ะทันไหม
ทันไหม
ถ้าไม่ทันบอกเลยพี่ชัยดูไม่ทันพี่ชัยตาไม่ค่อยดีขออนุญาตตั้งใหม่อีกทีหนึ่งและ
เอาอีกรอบ
ถ้าเธอคิดว่าเธอเก่งจริงพี่ขออีกขวดหนึ่ง
2 ขวดเลยเหรอ
ได้เธอไหวปะล่ะ
อ่ะมาปั๊มมาเลยขอให้ดูแรงดันผู้ชมจับตาดูให้ดีๆ
จัดไป1 2โอ้ยโอ้
ปรบมือสิคะรออะไร
เย้
แรงดันขนาด10 บาร์2 เมตรก็ยังพุ่งถึงเพราะฉะนั้นต้นไม้สูงๆพุ่งถึงแน่นอนค่ะ
Rabbit shopping ช็อปสุดคุ้มถูกกว่าใคร
Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา 10 บาร์ 16 ลิตรจำนวน 1 ชุด ประกอบด้วยถังใส่น้ำยา 16 ลิตร พร้อมอุปกรณ์และหัวพ่น 3 หัว มูลค่าชุดละ 1,990 บาท ถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้ แถมฟรีทันที ชุดไขควงอเนกประสงค์ 32 in 1 อีก 1 ชุดมูลค่า 390 บาท และไฟฉายพกพา two way อีก 1 ชิ้นมูลค่า 590 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้นนะคะ 2,970 บาท รวมทั้งสิ้น 6 รายการ แต่คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit shopping หรือสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
ปั๊มก่อนตุ๊บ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 ่ตุ๊บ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 
นี อ่ะแล้วมาดูด้านนี้คุณแม่ค่ะด้านนี้
แม
เราเทียบให้ดูเป็นสิ่งสกปรกนะ
่ บางทีเนาะคราบน้ำทงน้ำท่วมมันมาพร้อมกับโคลนเคลินต่างๆแม่ฉีดเลยจ้ะ
นี่ระเบียงนะคะ
นี่ แม่ลองดูแรงดัน10 บาร์เขา
นี่ อัดไป
10 บาร์แม่จะไปขัดกระเบื้องแบบนี้ทุกวันทุกใบไม่ได้แม่ลองดูเห็นไหม
เฮ้ยเลิศอ่ะ
ดีเห็นป่ะ
ประหยัดแรงไปเยอะเลยค่ะพี่ชัย
ใช่กล้ามก็ไม่ต้องขึ้นใช่ไหมแล้วอีกสิ่งสำคัญก็คือว่ามันก็สะดวกสบายแล้วอุปกรณ์แบบนี้มันต้องมีติดบ้านแม่จัดไปเลยอย่ารอช้า
โอ้นี่อยากออกไปทำความสะอาดระเบียงแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะมีเครื่องนี้แล้วออกไปทำเลย
ดี เห็นไหม นี่ Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยาแรงดันสูงขนาด 16 ลิตรตัวช่วยที่ทำให้การพ่นน้ำยาเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพด้วยแรงดันสูงสุดถึง 10 บาร์ช่วยทำให้การพ่นน้ำยาสม่ำเสมอครอบคลุมทั่วถึงเหมาะสำหรับงานทำความสะอาดงานเกษตรและงานเคลือบพื้นผิวต่างๆให้ใช้งานง่ายขึ้นแค่เติมน้ำยาปั๊มแรงดันแล้วพ่นได้ทันทีพร้อมหัวฉีดปรับระดับได้ให้คุณควบคุมทิศทางการพ่นได้อย่างแม่นยำ Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา 10 บาร์ 16 ลิตรตัวจริงเรื่องพ่นน้ำยา โอ้ยแม่จ๋าหลายคนโทรเข้ามาแล้วขอบคุณนะครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่ทุกบ้านต้องมีโดยเฉพาะบ้านที่ทำการเกษตรหรือแม้แต่บ้านที่อยากจะต้องการการพกพาน้ำไปทำอะไรทำความสะอาดและส่วนอื่นๆของบ้านเนี่ยได้อย่างสบายมากขึ้นวันนี้จัดให้กับไซส์ที่กระทัดรัด
ใช่ ค่ะ
16 ลิตรคือไซส์ปกติที่เราใส่แล้วเราก็ใช้พกพาอยู่แล้วดังนั้นแม่อย่ารอช้าพลาสติกก็ดีนะครับพลาสติกเกรด
ค่ะ
A ที่ใช้แล้วใช้งานได้อย่างต่อเนื่องไม่กรอบง่ายไม่แตกง่ายแม่แล้วแรงดันของหัวฉีดเนี่ย10 บาร์
โอ้
10 บาร์แม่จ๋าไกลกว่าที่แม่คิดไกลกว่าที่แม่เคยใช้ดังนั้นอย่ารอช้าวันนี้รอแม่อยู่ด้วยแล้วก็มีหัวฉีดแบบนี้ให้ถึง3แบบด้วยนะแม่เอาจริงนะบ้านไหนทำการเกษตรอ่ะมันควรต้องมีหรือบ้านไหนที่ปลูกต้นไม้รอบบ้านหรือต้องการกิจกรรมใดๆเพิ่มเติมบางทีนะอยากไปทำความสะอาดเรื่องของระเบียงต้นไม้ชั้นบนแต่แบกไปไม่ไหว หรือเคยแบกขึ้นไปแต่เป็นถังไม่มีฝาปิดหกเลอะเทอะเรี่ยราดทั้งบ้านทำความสะอาดก็ลำบากวันนี้ปิดแบบนี้มิดชิดกระทัดรัดพกพาขึ้นต่อให้ถือแล้วขึ้นไปบนบ้านบนอาคารก็ไม่หนักจนเกินไปเพราะว่าบรรจุขนาดกำลังดีเลยเลยลิน
ค่ะ โอ้โหถูกต้องเลยและอย่างที่เห็นนะคะเมื่อกี้นี้เนาะให้ดูแล้วว่าการใช้งานคือใช้งานง่ายใช้งานสะดวกมากจริงๆนะแล้วหลายคนโทรมาอุ๊ยชื่นชอบแล้วอยากจะได้แม่ลินก็โทรมา
จ้ะ เอาเหรอ
บอกอยากจะได้ที่บ้านอ่ะมีสายยางฉีดอยู่แหละแต่ว่ามันอยากจะใส่แบบอาหารแบบอาหารพืชอยากจะมีอีกสักถังนะใส่เก็บไว้เลยนะหยิบมาฉีดเมื่อไหร่อยากจะฉีดเมื่อไหร่ก็ฉีดได้เลยเพราะฉะนั้นสะดวกมากๆแล้วหลายคนบอกว่าอยากได้ของแถมถ้าฉันโทรตอนนี้ของแถมยังทันอยู่ไหมต้องบอกว่าของแถมจำนวนจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นโทรก่อนได้ก่อนโทรมาทีหลังของแถมหายไป1ชิ้น2ชิ้นนะเพราะฉะนั้นต้องรีบแล้วของแถมมีอะไรบ้างมีชุดไขควงนะคะหัวเนี่ยเปลี่ยนได้32หัวเลยแล้วก็มีไฟฉายแบบนี้ไฟฉายทูเวนะหน้าหลังแบบนี้เลยนะคะนี่
32 อันนี้ชอบ
แบบนี้ก็แถมไปให้คือสะดวกพกพาสะดวกใช้งานแล้วใช้งานได้จริงเราคิดมาแล้วนะทั้งหมดเนี้ยราคาเต็มน่ะ 2,000 กว่าบาทแต่ถ้าโทรมาตอนนี้ได้ของแถมแบบนี้ด้วยแล้วราคาเหลือเพียง999 บาท
999 บาทที่สำคัญคือชอบมากคือจัดส่งฟรีทุกออเดอร์
ค่ะ ฟรีจริงเปล่า
ฟรีจริงๆถูกต้องแล้วแม่จะรู้เลยว่าแกะออกมาปุ๊บเนี่ยคือสิ่งที่แม่อยากได้แล้วมันพกพาไปใช้ได้ทุกที่จริงๆจะทำการเกษตรหรือไม่ก็ตามฉีดป้องกันฝุ่นฉีดไปที่หลังคาป้องกันอุณหภูมิหรือทำความสะอาดสิ่งต่างๆที่ขี้เกียจอะไปตักน้ำมาทีละขันมาตักแม่พ่นเลยจ้ะสบายๆเพราะงั้นนี่คือสิ่งที่ต้องมีนะครับใช้ปีละเดือนละหนก็ยังคุ้มนะบอกเลย
ใหญ่ขนาดนี้ยังจดส่งฟรีเหรอ โอ้ย ค่ะ ค่ะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะอย่ารอช้าเห็นเบอร์กระพริบกระพริบอยู่หน้าจอนะต้องรีบโทรมาหาเราเลยค่ะแต่วันนี้เวลาของเราสองคนหมดแล้ว
จ้า ขอลาไปก่อนแม่รีบโทรนะเดี๋ยวของแถมไม่เหลือนะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แรงกว่าใครจริงๆค่ะเอาใจชาวไร่ชาวสวนเลยนะกับชุดนี้เลยค่ะ Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา10 บาร์คือไปได้ไกลมากนะและจุเนี่ยถึง16 ลิตรเลยค่ะ
เรียกได้ว่าชุดนี้นี่เอาใจถูกใจชาวไร่ชาวนาชาวสวนกันเลยทีเดียวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสะดวกสบายในการใช้งานแล้วเคลื่อนที่ก็ง่ายสะดวกกระทัดรัดใช้งานได้ทุกที่และทุกเวลาด้วยแหละ
และที่ชอบมากกว่านั้นคือเขาใช้งานได้หลายรูปแบบมากเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขาสามารถมีหัวเปลี่ยนได้ถึง3หัวจะหัวฟูหัวกระจายมีหมดเลย
และอุปกรณ์ที่มีมาให้ในชุดก็ครบครันด้วยนะครับ Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยาแรงดันสูงขนาด 16 ลิตร ตัวช่วยที่ทำให้การพ่นน้ำยาเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพด้วยแรงดันสูงสุดถึง 10 บาร์ช่วยทำให้การพ่นน้ำยาสม่ำเสมอครอบคลุมทั่วถึงเหมาะสำหรับงานทำความสะอาดงานเกษตรและงานเคลือบพื้นผิวต่างๆให้ใช้งานง่ายขึ้นแค่เติมน้ำยาปั๊มแรงดันแล้วพ่นได้ทันทีพร้อมหัวฉีดปรับระดับได้ให้คุณควบคุมทิศทางการพ่นได้อย่างแม่นยำ Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา 10 บาร์ 16 ลิตรตัวจริงเรื่องพ่นน้ำยา
Proger ชุดถังสเปรย์พ่นน้ำยา 10 บาร์ 16 ลิตรจำนวน 1 ชุด ประกอบด้วยถังใส่น้ำยา 16 ลิตร พร้อมอุปกรณ์และหัวพ่น 3 หัว มูลค่าชุดละ 1,990 บาท ถ้าโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้ แถมฟรีทันที ชุดไขควงอเนกประสงค์ 32 in 1 อีก 1 ชุดมูลค่า 390 บาท และไฟฉายพกพา two way อีก 1 ชิ้นมูลค่า 590 บาท รวมมูลค่าทั้งสิ้นนะคะ 2,970 บาท รวมทั้งสิ้น 6 รายการ แต่คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit shopping หรือสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ